พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ อ่ะ ก็วันนี้จะมาเล่นเดี่ยว4นะครับ ในแผนที่ ดินแดนเวทมนต์นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ช่วงแผนที่แบบอะไรจี้อารีนาพอดีนะครับ ก็ ไปแพทนี่แบบว่าสู้กันดุเดือดมากครับ <laughs> คือใครเปิดคนแรกนี่ถือว่าได้เปรียบมากครับ วันนี้ก็มาเล่นเดี่ยว4แล้วกันนะครับ ผมจะเล่นเป็นการ์ดแดเนียลแล้วกัน อ่ะ แดเนียล จัดเป็นที่สึกเดือดเลยแล้วกันนะครับ โขงไม่จำเป็นเนาะสำคัญแค่หมวกกับอุปกรณ์เขียนแบบ อีกอย่างหนึ่งใส่เป็นอะไรดี <laughs> อีก2อย่าง เอาเมืองแพงๆดีไหมเนี่ย ต้องคูณป่ะ ต้องจัดเลยไหมเนี่ย หรือจะใส่เป็นออฟดี ใส่หมีไหม อีกอย่างหนึ่งล่ะ กล่องบินก็น่าจะจำเป็น กล่องบินน้ำหอมแล้วกันครับ มันนี้ไม่น่าจะเท่าไหร่นะ อ่ะ ใช้ก็เป็นกล่องบินในอำเภอแล้วกัน อัดอยู่ใช่ไหม โอเค คืออยากจะบอกว่า เอาพวกมี เอาไป เอา ไม่ใช่ดิ เล่นแพทครับ เจอแต่มิลาดครับ <laughs> คือหนักมาก เจอแต่ละที โอ้โห เจอแบบดูดเข้ามาแล้วแบบไอติดไอฟองอ่ะ แล้วแบบ หนักอ่ะ บอกเลยว่าหนัก <laughs> รอวันตายได้เลยครับอย่างนั้น อ่ะ กะว่าจะเล่น DLC แบบ stream สดนะครับ แต่มัน stream ไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> ก็ลอง stream ไปหลายครั้งแล้วครับ อาจจะขึ้นแจ้งเตือนก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็เพิ่ง stream เป็นครั้งแรกนะครับ อ่ะ ผิดๆถูกๆก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ใครรู้วิธี stream สดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ อ่ะ เพราะผมไม่รู้จริงๆ โอเค เดี๋ยวรอเขาก่อนแล้วกันนะครับ รอครบ4คนก่อน <coughs> หรือเราจะไม่ใส่หมีดีแล้วยัดเป็นไอ้เจียนุสรณ์ ผมว่าถ้าเล่นแดเนียลนี่ผมว่าได้เปรียบนะ เพราะเรามีอุปกรณ์เขียนแบบไหมครับ แบบ 100% นะครับ สร้างทีก็มาจุดเริ่มต้นทีแล้วแบบ แดเนียลครับ มันเป็นเรียกว่าอะไรอะ เป็น skill วนรอบจุดเริ่มต้นจะได้เมืองคูณ2นะครับ มันจะสุ่มเมือง ผมว่ามัน combo ดีนะ สร้างปั๊บคูณ2ปั๊บเลยอะ โหดอะ <laughs> น่าจะคูณ64ครับ น่าจะต้องคูณ80สักเมืองหนึ่งอะ ว่าไหม ถ้าเล่นแดเนียลอะ เซตนี้จะไม่มีหลุมดำนะครับ <laughs> อ่ะ ใส่เป็นกล่องบินแล้วกัน เผื่อมันจะช่วยชีวิตเราไว้ <laughs> หรือเราจะไม่ใส่ไอ หมีเดีย ฮะไม่ใส่กล่องบินแล้วกันนะครับใส่เป็นตัดนางฟ้าเลยกัน ออฟกู้เงินนะครับ <laughs> ออฟสตุนมากออฟกู้เงิน
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
เริ่ม
เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับเซตนี้จะรอดหรือเปล่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่ะ ผมเจอมิลาดคู่เลยอ่ะ <laughs> แดเนียลจะรอดไหมเนี่ยเจออย่างนี้
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
โอ้โหแน่นอนจริงๆครับเขาไม่มีหมวกอ่ะ โอ้โหนี่จัดเต็มมาเลยอ่ะ
Double สี่
โคตรโหดอ่ะ <laughs> โคตรโหดเลย ร้องไห้แป๊บ เจอแต่ละคนโหดมาก อ่ะยังดีนะที่เรามีในอำเภอยังพอกันดูดเขาได้หน่อย เพราะมิลาดนี่ดูดแรงมากครับ นี่ขนาดมีในอำเภอแล้วนะ เออไม่มีนี่หว่า โอ้
สร้างแลนด์มาร์ค
ย แดเนียลจะรอดหรือเปล่าเนี่ย
9เสี่ยงดวง
โอ้ได้จุดเริ่มต้นอีกแล้วอะ หมดตัวนะครับเนี่ย <laughs> เขาเดินแค่2รอบเองอะเงินเราเหลือ5 ล้านแล้วอะ
Double 12
ใส่จี้มาถูกอันไหมเนี่ยไม่น่าใส่มาเลยตัดนางฟ้า ไม่มีน้ำหอมดูดเลย เอาเข้าไป3หลัง เออนั่นแหละ <laughs> เถื่อนมากครับช่วงนี้จี้อารีนา
สร้างแลนด์มาร์ค
เออเบิ้ลกันรัวๆเบิ้ลกันเข้าไป
Double 10
ออกอีก เออออกสิสร้างสิ เออนั่นแหละแน่นอนจริงๆ <laughs> โหดูเงินเขาดิ ร้องไห้แป๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ไม่มีหมวกเนี่ย
11
โอ้ยังจะสร้างได้อีกนะ โอ้โหแม่เจ้า ดูเงินเขาดิ เหลืออยู่2 ล้านอะเดินอะ <laughs>
สร้างแลนด์มาร์ค
โหแล้วแบบเราเดินคนที่4ครับเสียเปรียบมากเลยอะ เราไม่มีเงินแล้วเนี่ยเดินคนที่4เนี่ย
12
เมืองแพงอยู่นะ เกาะไปเอาเกาะไปเกาะเกาะเกาะเออนั่นแหละ มีโขงนี่หว่า 10อ่ะ หมดตูดนะครับเขาเดินทีอ่ะ <laughs> เหลืออยู่4 ล้านอ่ะ ยังไม่ทันได้เดินเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนดูดไป6 ล้านกว่าครับ
Double 4
อ่ะเสกเมืองก่อนครับ เอาวะ ยังได้อยู่ได้อยู่ เออ <laughs> หมดตัวครับเดินที
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
มา พี่ขอเมืองคู่แล้วกัน มา <laughs> หมดตัวเดินทีอ่ะ <laughs>
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ต้องจัดแล้วครับเมืองนี้ต้องเอาละเมืองเนี้ย เดี๋ยวก่อนตัดนางฟ้าพี่พร้อมนะ โอ้โหยังทอยได้3อ่ะ ดามิก โอ้โหแม่งเถื่อนว่ะ อือหืออือหือ โอ้โห
ตาฉันแล้ว ใช้การป้องกัน
อือหือติดไอ้นี่ด้วย โอ้โห
ไม่นะ
<laughs> ยังดีครับเรามีออฟกู้เงินยังพอได้เงินมาอยู่หน่อยนึง ตายห่าเนี่ยอย่างเงี้ย
12
ติด กันรัวๆเลยฟองสบู่เนี่ย ยอม กูยอม <laughs> โอ้โห
12
ทอย3ได้อะ ถึงกับต้องปักธงครับไม่มีเงิน
7
ตอนนี้มิลาดนี่เกรียนมากครับแบบนี้มีทั้งน้ำหอมมีทั้งในอำเภอนี่ โกงมาก <laughs> บอกได้คำเดียวว่าโกงมาก เจอทีนี่หนาวครับเจอมิลาดที
อ้าวแพ้
ไม่ไหวอ่ะ อย่างนี้แพ้เนี่ย
12
ดูดเราหมดตัวเลยครับ
4
เฮ้ยจะโดนก่อเนี่ย เชิดใครวะเนี่ย เชิดตัวเองไปเอาเกาะหนูแน่เลยอะ เออ <laughs> เป็นไงล่ะ มีโขงด้วยครับน่าจะไม่รอดครับตานี้ เรียบร้อยน่าจะคูณ5 <laughs> น่าจะคูณ5ได้เดินตาเดียวเองอะ
ตาฉันแล้ว
ไปกันแล้วก็ไม่มีเงินซื้อเกาะแล้วครับ ดูดเขาดีกว่า เรายังติดฟองสบู่อยู่12แล้วกัน
12ใช้
เอาวะอย่างน้อยก็ขอล้มละลายคนนึงแหละมา ขอล้มละลายหน่อยแล้วกัน มา เออ <laughs> ขอหน่อย คาร์ด โอ้โหเช็คการ์ดส่วนลดอะ นี่วางตรงนี้วางตรงนี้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  เออวาง
สร้างหลุมดำ
เอ อ หูบินน่ะอีเย็ดเป็ด
Double 10
ฮะเรายังมีเงินพอใช้อยู่นะตอนนี้ ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วครับตอนนี้
5
เหมือนจะโดนดูด จิ้งจอกไปเอาเมืองนู้นเหรอ ถ้าผมเป็นจิ้งจอกผมจะชักผมลงแลนด์มาร์คเขานะ อ่ะ
Double 2
คือเรา หวังแค่แลนด์มาร์คแถวนี้อย่างเดียวครับ อย่างอื่นไม่น่าจะรอดแล้วครับตอนนี้ เจอมิลาดคุมอย่างเดียวเลยอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แดเนียลไม่น่ารอดนะครับแบบนี้
11
เอาวะ อย่างน้อยก็น่าจะนางฟ้าแหละ
ตาฉันแล้ว
เออ คือสรุปว่าเอานางฟ้ามานี่ไม่ได้ตัดอะไรเลยครับ <laughs> ไม่รู้จะเอามาทำไม
Double 12
ตัดนางฟ้าก็ไม่ได้ใช้เลย
เสี่ยงดวง
ตรงต้นไม้เหรอ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ไปไหนดีล่ะ นี่แล้วกันนะครับ
เลือกคาถาที่ใช้
เสกพื้นที่ก่อนแล้วกัน โอเค ช่วงนี้ขอแลนด์มาร์คไปก่อนดีกว่าครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 เลือกคาถาที่ใช้เป้าหมาย
มา
6
มา น่าจะล้มละลายนะ ขายเมืองอ่ะ
ตาฉันแล้ว
กู้ด้วยแฮะ ไป8อีกรอบไหม เดี๋ยวดูรัศมีแป๊บนึงครับ อ่ะ 8แล้วกัน
6
โอ้หมวกไม่ออก
เสี่ยงดวง
บินแฮะ
ได้
ลุงนี้น่าจะเอาหลุมดำใส่เนาะ แต่เขาบินเขาก็โดนเราดูดนี่หว่า มา เดี๋ยวเจอกันหน่อยนะมิลาด เจ็ดเคบินด่วน <laughs> โอ้โห เอากันรัวๆ เมืองเขาแพงมากครับตอนนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
บินตามเหรอ คือเราต้องหาเมืองครับตอนนี้ มีทางเดียวก็น่าจะต้องชักให้มิลาดล้มละลาย ตอนนี้เมืองมิลาดเยอะมากครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนดูปะเนี่ย 12ปะเนี่ย 11เปล่า 11ปะเนี่ย แน่นอนจริงๆโดนเลยครับ <laughs> ออกด้วย อุ้ยโดนดูดอย่างนี้แพงนะเนี่ย อุ้ยขังด้วยดิ อุ้ยทอยบอลไปไม่เบิ้ลให้เลยอะ หมดตูดอะจาก50ล้านอะ <laughs> โคตรเถื่อนอะ เอาวะ ไปขายเมืองไป ผมว่าอย่างน้อยเราก็ทำให้เขากู้ได้ครับ อ่ะ เกมนี้น่าจะแพ้ <laughs> ดูจากรูปเกมแล้ว เหมือนจะโดนดูดนะครับ เหมือนจะโดน3ป่ะเนี่ย ดูดคู่เลยป่ะเนี่ย ดูดไม่ถึงฮะ36ล้าน
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะลองกู้แล้วกันนะ เฮ้ย ไม่ใช่กู้ดิ จะลองไปตรงนี้ดู แล้วจะลองชักสีเขียวดูนะครับ
เลือกคาถาที่จะใช้
มา ชักมาลง6แล้วกัน อ่ะ ขายเมืองอ่ะ โห92ล้านอ่ะ
3
เอาตกเองซะงั้นล้มละลายเนี่ย <laughs> ไปแล้ว เฮ้ย อย่างนี้แล้วก็แพ้จิ้งจอกอะเนี่ย
6
อุ้ย เกือบ ตอนนี้เราน่าจะได้เปรียบนะครับ
12
ไม่แน่ว่ะ โดนดูดเข้าเนี่ย
เสี่ยงดวง
โหใจร้ายมากเลยอะ ทำเมืองเรา แน่นอนจริงๆครับ โดนดูดเลย 22 ล้านอะ โดนในอำเภออีกครับ
ไม่นะ
โอ้ย แคบหมดตูดอะ
2
มา 23 ล้านก็เอาวะ
แล้ว
ลองก้าวดูเนาะ
9 เลือกคาถา
อันนี้แพงไหมอ่ะ
เลือกเป้าหมาย
อันนี้แล้วกัน ผมแรง10แล้วกันนะ แรงไปปะเนี่ย11เลยอะ กระตุกครับเมื่อกี้กระตุก
ยอด
ล้มละลายเลย <laughs> เอาวะ มา เดี๋ยวเราต้องเจอกันหน่อยละ ผมต้องไปอุดเมืองเขาก่อนนะเนี่ยจิ้งจอกเนี่ยเขาจบได้นะครับ ไม่อุดก็ต้องเชิดนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
8แล้วกันนะ
8
โอเค
เลือกคาถาเลือกเป้าหมาย
6แล้วกัน
6
อ่ะ อุ้ยบินน่ะ โอ้โห <laughs> บินดีจังวะ ชิบหายแล้วครับตานี้ มีโข่งไหมเนี่ยไม่มี ลองอีกไหม คือตอนนี้จิ้งจอกกู้ไปแล้วนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
8 แล้วกันนะ
6
ออก6อ่ะ โอ้ย
เสี่ยงดวง
ไม่จะชนะอยู่แล้ว ไม่อย่าเบิ้ล
double 10
ไม่ <laughs> ไม่ อย่า
4
แพ้เลย <laughs> จะชนะอยู่แล้วอ่ะ เขาบินถูกเวลามากเลยอ่ะ โอ้ยแพ้เลย <laughs>
เฮ้ย
คือจะชนะอยู่แล้วอ่ะ
มาเลยมาเลย
อ่ะ เกมต่อไปแล้วกันครับ คือเมื่อกี้เราจะชนะอยู่แล้วนะ <laughs> ถ้าเขาไม่บินนี่เขาเสร็จเราแล้วอ่ะ โห เสียใจ เสียใจจริงๆ จะชนะอยู่แล้วเชียว โอเคครับ เกมต่อไปเลย หรือจะใส่กล่องบินมาดีวะ ตัดนางฟ้านี่ไม่ค่อยจะได้ใช้เลยนะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ใส่ไว้ก่อนแล้วกันนะ อุ่นใจดีตัดนางฟ้า
เริ่มเกม
เจอมิลาดอีกไหมน้อ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไม่เจอมิลาดนะครับ น่าจะต้องฆ่าแดเนียลก่อน มีนายอำเภอ มีซองบิน
7
มันโหดว่ะ โห อย่างนี้หนักเลยอ่ะ เปิด10ได้นี่ได้เปรียบเลยครับ
Double 4
เขาไม่มีหมวกนะ งั้นผมจะเล็งเปิด10แล้วกัน ผมน่าจะต้องฆ่าเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับคารี่
สร้างแลนด์มาร์ค
น่าจะต้องฆ่าไอ้2ตัวนี้ก่อน เพราะเขามีหมวก อ่ะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค
double 10
เสียเปรียบไหมเนี่ยเราโดนในอำเภอดูด
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
12 แล้วกันครับ
double 12เลือกคทา
ไม่อยากได้เกาะเลยอะ <laughs> เอาเกาะมาทำไม
ตาฉันแล้ว
5แล้วกันครับ
6เสี่ยงดวง
โอ้ ได้เป็นพวก ได้เมืองจะดีกว่าอีกเนี่ย
double 12
เมืองยังไม่แพงครับ12ล้านเอง ดีนะครับ ไม่เจอตัวมิลาด
สร้างแลนด์มาร์ค
เจอมิลาดนี่เจ็บนะครับ โดนในอำเภอกับน้ำหอมดูด ความจริงเขาดูดแรงมากนะ 25% เนี่ย โห ได้เมืองคู่แล้วอะ น่าจะต้องฆ่าไออลิสก่อนป่ะ เดี๋ยวจะลองเชิดดูนะครับอลิส
สร้างแลนด์มาร์ค double
ติดคุกไปดิ เออ
5
ถอย5ทำไมเอ่ย เสียดายเนี่ย ถ้าเขาไม่มีไออุปกรณ์เขียนแบบนี้จะได้ดูดคู่เลยอะ น่าจะต้อง
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นใครก่อนดีเนี่ยตานี้
double 4
<coughs> โอ้ยได้ไปคนละคู่แล้วอะเลยไม่มีคู่เลยนะเนี่ย ตอนนี้เมืองแพงมากนะ มีคู่แล้วอะ น่าจะ9ล้านได้แล้วมั้งเนี่ยเมืองนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
18ล้านอะ
4
เลือกไม่ถูกเลยจะเล่นใครก่อนดี งั้นเอาแดเนียลก่อนแล้วกันครับ ว่าจะไปไอ้ตรงต้นไม้เชิดเนี่ยจะเชิดเขา อ่ะ
สร้าง
24 15 ล้านครับ โอเค แพงอยู่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอลิส เดี๋ยวเราเจอกันแน่เมืองข้างหน้า ผมว่าน่าจะต้องเล่นอลิสก่อนน่ะ
สี่
เบิร์น4ลงคุกซะงั้น
ตาฉันแล้ว
งั้นเรา4กันแล้วกันครับ
สอง
เฮ้ย เมื่อกี้ทอย4นะ ออก2ได้ไงอะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ เบิร์นอีกแล้วกันครับ <laughs> ชิบหาย เมื่อกี้ทอย4นะเนี่ย ออก2เฉยเลยอะ เอาเบิร์น12ลงเองซะงั้น อ่ะ ดี ขาด เออ ขาดด้วย <laughs> เมื่อกี้ผมว่าทอย4อะนะ
8
แล้วไอ้นี่นี่มันทอยอะไรของมันวะเนี่ย ทอยแจกทองเหรอ
8
เสียดายอ่ะ เมื่อกี้ถ้าทอยเบิ้ล4ได้นะสวยเลยอ่ะ
ตาฉันแล้วขอพลังมาเบิลจง
โอเคครับ ยังดีนะ ยังได้เมืองอยู่ มา เมืองคูเราค่อนข้างจะแพงนะตอนนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
อลิสนี่เดี๋ยวต้องเจอละ เดี๋ยวว่าอลิสเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอน
มาร์ค 9
จะเล่นใครก่อนดีวะเนี่ย
7
แดเนียลดีปะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ เล่นอลิสก่อนแล้วกันนะ
12เลือกเป้าหมาย
มา
10
แพงอยู่นะ 25 ล้านเนี่ย
ฉันแล้ว
แล้วก็ผมว่าผมจะเล็ง7ว่ะ ดูดคู่เลย เออ ไปแล้วล้มละลายแล้ว ขาด <laughs> การส่วนลด เฮ้ย โดนร้ายเนี่ย ร้ายล่างเนี่ย ซวยแล้วครับ <laughs> สวยละสวยละสวยละ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ต้องเอา 9 แล้วเนี่ย ลองช่วยเขาดีกว่า
10
เอ้า ทอย9แล้วเนี่ย บอกว่าทอย9นะเลย10ซะงั้นน่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เกรดตัวนี้เป็นเพียนะแดเนียล
11
อุ้ยยังรอดอยู่ ผมว่ายังรอดอยู่ครับ งั้นผมทอย12เลยละกัน
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
กะจะเชิดแดเนียลใส่แลนด์มาร์คซะหน่อย
เลือกคาถา เลือกเป้าหมาย
อย่าเลย12นะ โอเค น่าจะล้มละลายนะครับ กู้ไปเฮ้ย
ตาฉันแล้ว
ผมลองเบิ้ล4แล้วกันนะ
double 10
คือว่าอ๋อ10ก็ได้เว้ย
ตาฉันแล้ว
3ชิบหายเบิ้ล2 <laughs> ตรงนี้น่าจะกดขี้อ่ะ
7ตาฉันแล้ว
จะโดนแล้วอ่ะ
double
เอาว่ายังเบิ้ลอยู่
เสี่ยงดวง
เอออย่างนี้แจ่มเลย
ที่ที่ต้องการ
ผมไปตรงนี้แล้วกันนะ โหแม่งคูณเกาะทุเรศมาก
เลือกคาถาเป้าหมาย
11แล้วกันครับ โอเค
11
ปื้มเรียบร้อย <laughs> ลบเท่าไหร่เนี่ย โอ้ลบไม่เยอะเลยอะ30,000เองอะ อ่ะอีกสักตาแล้วกันนะครับ
ดีต้อนรับค่ะ
สนุกดีนะเทลสี่อะ แต่เสียดายครับตาแรกเรา <laughs> ไม่น่าแพ้เลยจะชนะอยู่แล้วเชียว เสียดายเขาบินถูกจังหวะมากเลย แต่แม่งมันเดียวเดียวสี่ <laughs> แดเนียลก็พอเล่นได้อยู่นะครับเดี๋ยวสี่ ก็แดเนียลก็ถือว่าโหดเลย นะครับถ้าใส่จี้มิลาดไป 12% <laughs> ผมว่าผมจะลองทำจี้มิลาดดูนะ 12% เดี๋ยวจะทำมารีวิวนะว่ามันจะติดดีหรือเปล่า เดี๋ยวรออีเวนต์หน่อยละกันครับ ว่าจะเอาแสงมารีจะเอาแสงออฟทอยจากเกาะล้างหน่อย มารีใส่ไอ้เจ้า หน้ากากนะของมิลาด 12% เล่นกี่เกมถึงจะออกวะเนี่ย <laughs> ลุยครับเกมที่3
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อุ้ยเจอมิลาด มิลาดคู่เลยฮะ
ได้ทอยลูกเต๋าเลย
อย่างนี้เราเสียเปรียบเลยอะโดนน้ำหอมเขาดูด
ตาฉันแล้ว
โหโหดว่ะ <laughs> โหดมากอะ อ่ะผมเปิด10แล้วกัน
Double 10
ต้องเล็งมิลาดก่อนครับณจุดๆนี้ อ้าว เน็ตเป็นอะไร เน็ตเป็นอะไร เน็ตไม่เสถียร <laughs> อะไรเนี่ยเน็ตไม่เสถียร โอ้ ไม่เสถียรจริงด้วยอ่ะ งั้นผม stop คลิปไว้ก่อนแล้วกันเนาะ stop ไม่ได้ด้วยดิ โหลดใหม่เลยอะ <laughs> โอ้โห กำ Wi-Fi เป็นอะไรอ่ะ โหอุตส่าห์เจอมิลาดแล้วเนี่ย Wi-Fi เป็นอะไรอ่ะ เล่นไม่ได้เลย <laughs> อ่ะ ก็ จบคลิปกันแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเรื่องเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อ่ะ คลิปเดี่ยว4ก็ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับ บ๊ายบาย